สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อมาป่าดงเอ้ FC ทุกทุกฐานเนาะนี่ต้องมาขอซื้อซองปาจอยเด้อทุจ่ากันทุจ่ากันสบายดีงามกันน้องวัดทูทูน้องวัดน้องวัดเอ้สบายดีกันเอ้าดีกับหยุกมือน้ำแน่นุกสบายดีอย่างเด้อมช่นเด้อ เกเตมน่เสอสติกเกอร์เขาก็จัอาบน้ำเมืนนิด่น้อยหากดื่นนอนน้าหากระตื่นน้นล่มกางไปหน้า này bò, áo là coi coi luôn, đây là dạ bò, mùa này bộ thấy luôn mình nang จ้าเจา้า,า,เจากินหนามเจ้ากับโบยกเขาวฮะอืกินด้ดิเนาะเห็นดีด,ดีนกกนะก้นนะไหลลงคอหนะติดสติกเกอร์ใส้ด้วยกระตุมหนามนี่ติดใสน่นจงามแน่นี่ เออบนกืนางลงกันลงงนกันยวแม่เปิดน้ำให้เปิเปิดให้อ้ามอ้าเปิดะ นางถิพถือก็ตัวอ,อ,นนอี่ในนางเหรมังเต็มเฮียโอ้เฮียแล้วเอ,ลลเอาขึ้นูุ๊ก้วเอาขึ้นขึ้น่าวเลิฟปลาดุงเลยหอมปลาดุงเห็นไหมล่ะ บางันมันมันเป็นมันเป็นน้ำเดือดนะจใจน้นนำเดือดโอ้มาแค่แยร์เกอ โมานีกินถึงมาไลยเติบได้วนี่ังใัยมากพอคนชื่อขาวมันไกลสเสอเดนมาให้เกาไม่ได้เห็ดห้กินเลย <S <S ตาตบปันผ่าว เสือกันสีดำในห้องน้ำนะปั t <t ่นให้กันเลยเอามานั่งก่อนนั่งก่อนอ่ากินตาขิดเองอ่ะตากิดเองอ่ะตากิดเองอ่ะตากิดเองเนาะนั่งเนืองกนเท็นอยู่แบบจอยไปขังหน้าไม่ยอมเหรอเลสต็อกก่อนดูไปะยางตามไปนะ

แสงนี่ตอนแสงอกับองสงเป็นมัวๆนี่เจ็บปะเจ็บปะไก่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 ข้าวโพะหอม เห็ดนะนี่เอ้จินใจเห็ดเอียกเลสติกเกอร์ติดหน่าเต็มเลยอิมนะุ้งเถอะเฮ้ยน่ะซื้อเห็ดเท่านี่อิมนะบอกินน้ำึงจะให้อิมมึงินน้า เปิดบัดนี้เอ้อโอเคเปิดบัดนี้เปิดดูบัดนี้เปิดดูเฮ็ดอะไรเปิดดูเฮ็ดอะไรยังบ่ได้ลงไปเฮือนในตู้อยู่พี่น้องเนาะจะลงไปยังแมือั่วั่วยังบ่ได้ไปเลยวนนีก็ลงไปอยู่เอากล้วยไปให้เพิ่นเนาะอื่นนี่ะพี่น้องเาต้มเนาะ ก็ลมเลยหอากต้มที่สินพี่นอนหนะเอยนที่เท่าไรออก็อื่นอนนะมือนี่มันจีบีอืห่องกาวต้มเนาะมือก็คือบุญพี่นอนเนาะอย็บุญแจกเขาแจกหาเมตู้พี่นอนมนอนเมตาก็จอยเน่ยนอเมทุองเมก็จอยเนาะ ยิ้มเลยอ่ก็คือเหุานี้กินหน่อยแทนั่งงางำนั่งงางำพี่สิเอาหัวเข่าขึ้นนั่งงมงำอมอืมอืมเร็เลยบ่าลำดุบหืนเลยขั้นแข่วเลยเอาแกมก่อนมาแม่ติดถ่ายมามติดเกอ่ยว่าติดติดเจ้ากน้าบ่ติดแช่นี่ว่าดูบบ่นี่นี่นี่เอาติดแช่ตรงไหนติดแช่มรงไหนแม่ชิเห็นไห้

เอาตัวไรตัวน no ี <criteria. S 2> ้บ่เอาเอาไงเอาเ้ิดกมเต้มนั่งงามแน่นี่นะนั่งบงงามเลยนี่นะเอาข่าวีมแล้ว่ะ Ở trên, mấy mục à? Sao lèo à? Sao cái mục là Ờ, tít xe rồi Tít xe, à, tối lắm khen là, Vâng, này chỉ tụi mà à, Tít xe Tít xe đó, tít xe của này à? set. ติดจะลายแทะมันกับองานแม่ติดจลายลนี่แกะเอาน้ำนี่ลูกแกะเอาน้ำอ่ะอ่ะแมวให้อ้าวติอดอ่อนกันมาเชียวกทับกัน เอไปเบ้อไปเจ้ามึงเนี่ยตีเต็มเลยอ่ะทั้งข่าทั้งอย่าเหยียบให้ลนก้ีเหยียบข่าไปบ่าเงินวิวไปว่าเงินวิวผมยาวแล้วุไปว่าเงินวิวะ đó hả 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 Đi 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 hả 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 kẹp hả mẹ hả hả mẹ ngắm hả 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 mẹ lên, hả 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 cứ hả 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 Tết hết hạt ta. Nhạc ngam đi mẹ trời Nó tiết này mẹ này. Tiết mẹ cho đi. <laughs> si đẹp ừ. Thấy. Tít đây. Tiết Tít xoay ít bằng này bao, à tiếp xem, tiếp xem một ngay mình, thấy, thấy là chưa vào tiết, cái này nhiều áo không tít tiết bọn à. à. Tiết xe khẳng nhé mày, tiết xe khẳng nhé Ờ, tớ đi bò Tớ nó Ồ, đi จอยบุญคอนมน,นไทยใช่ไหมบอสต่เศร้าเลยอั่นี้ติดกระติดหัวใจใช่ไหมต่เศ้าเลยกุญอนมน,นไทยวาสนาดีนะวาสนาบุญกอนมณน,นไทยจอยต่เศร้าแท้จอเศร้าแท้ยลืมขึ้นตักกระโปงนะกระโป,ง,โปงอะติดก งามเดดเต็มหน้าเต็มตาเนี่ยอ่ะเพื่อบอกว่าติดหน้าเลยหรอกกันเห็นเออยพินกับเออยบิวดินี่พี่น้องเน,นานะติดเส้นหน้านา่ะาะไปติดเส้นหน้าเอาติดแต่มอคืนนี่นี่นะโอ

mẹ vậy? Chào mẹ Ủa. Ủa, chị kẹp mẹ vậy? Ờ. <laughs> đó chị. Đó chị kẹp mẹ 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 đó mẹ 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 nam mẹ này bà ăn à, làm mà mình được tít ở tít tít chè này đâu chè này mẹ biết mẹ nói được của nam im đây im nào bà phải nhặt đầy thì nào làm một cưa thì nó sửa hết mày này cái đã

ใอยกินเน่้น่ยกินแหงเลยหวไนนพม่นอนะเนาะปินเนาะอิ่นมน,มนะเน,นานะอิ่นมน,มนะ เดี๋ยวอะไอมันบอกมันบเอาตัวน่ะมันเฮียเวลามันร so> ่มลงหรืมันเฮียตัวนี้ร่มลงกรบโปเฮียนี่ล่มกรบโปเฮียตัวนี้คักตัวนี้คัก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 เออพายไปวันกระดาไปใส่กับพายไปวันเออพายไปวันีอโอ้พายไปเลยวันนี้เวลาไปหน้าตู้กับพายไปเลยคล้องคอไปเลย เออครับเออบ๊อปป๊อบเออคักบอีคักบอกงามบอีหมักบอีหลามักอยู่บอีมาเสร็จแล้วบอกรับใจแม่ไหมแม่ชื่อใครรับใจยังไหมรับใจเสร็จแล้วบอบุ้ยพัสร์เอาตีขึ้นไม่งามเลยแมื่อนี่ยปลาลุงเมืองเนี่ยปลาลุงเมืองน่ะคิดได้เด้ปลาลุงบอ ได้ดิแม่งห่งโปเลยนี่โปเลยน,น,นี่หลงโปเลยนี่นี่ฮะสติเกอร์ตีบอ่โตแล้วลแล้วอื <laughs> อ่าโอเคมาจบมาจบคลิปมาฮนามาฮนามาฮนามาสบายดีปลาลุงก่อนไปไปสบดีปลลุงเด้อจะ ไปไปเนมันเนมันแนมะัน,มนมถือจ้าถืจ้าไม่บายไม่บายเหี๋ได้ไม่บายนะไม่บายไปลุกเงี่ยก่อนไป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 ไหนสิพาไปหนะ่ไปไปว่าไปว่าไปว่าเฮือนบิวไปว่าไปว่าเฮือนบิวะไปว่าไปว่าไปหน้าตู้ว่าใช่ไปถัไปถักไปเอามักซิดีตู้มาต้มอีก่ว่าบ้านนี้มีตู้โทรให้ไปเอามักซิดีพี่น้องเนาะมาต้มวมานะ tổng mỏ nâng có đi đôi <laughs> bơ à, à, nghe nào là nó chịu một này nè à, ngam nè bạn này chơi ngam đây đủ có tít hãy tìm mất đây ngam

นี่่ลูกส่ายลูกส่ายเบ่งหนาพิ่นเบ่งเต็มนะงานแห่หายไปรุ่งมันงน่หนาไปอาบน้ำไปอย่าหนีบมือเลยอย่าหนีบมือเลยอะสบายดีกัน โอเคชนหอยพี่น้องประจอยกันสิขอจบคลิปเพียงชะมีกรเนาะขอบุญกับคุณนลายเด้อที่เขามารับสมโดยที่บุกดรับโฆษณาของประจอยตลอดมาเด้อปลาลุงเนข,ขอบขอบคุณหลายเนาะคลิปนี้กันสิขอจบเพียงชมีกรไปแล้วกล่วาวคำมาสบายดีสบายดีป้าลุงถูก้าถูกจ้จไปไปดูไปไปไปปกมนะไปไป,ไป,ไป,ไป Diré